สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับก็จะมานำเสนอครับพี่น้องเนาะเลขเด็ดเลขดังสู่พี่น้อง เอฟ ซี เช่นเคยครับผม ครับคลิปนี้ก็ เป็นแนวทางเลขของพี่ประกายเด้อครับผมครับให้ต่องวดคือเก่าครับพี่น้องเนาะ ครับ หลังจากที่ งวดว่างหันครับผมคลิปนี้ก็เป็น เลขที่ให้ต่องวดเลยเด้อครับผมพี่ประกายครับ วิ่งล่างเก้าตัวเดียวครับ งวดก้อนนั้นๆเพิ่นให้วิ่งล่างหนึ่งตัวเดียวออกหนึ่งสาม ครับล่าสุดนี่วิ่งล่างเก้าตัวเดียวออกแปดเก้าครับเสียดายเพิ่นบ่ได้ประกบแปดเก้าครับ แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นนี่สุดยอดครับพี่น้องเนาะครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง แล้วก็ ความคืบหน้าของเลข บนครับผม ว่างหันโค้งสุดท้ายหรือว่ามาลงเลขบนนี่ครับผมพี่ประกายเพิ่นก็ว่าง สิบกับหน่วยได้ เข้าครับพี่น้องเนาะศูนย์ สามครับผมแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ประกบ ศูนย์สามได้ครับผมเพิ่นมักเก้าสี่ครับ กำลังวันมาทั้งห้าและศูนย์ครับ นี่แหละครับพี่น้อง ก็ติดไว้เด้อครับผมสิบหกกรกฎาคม มาตามต่อครับผมคลิปนี้น่าจะเป็นเลขล่างก่อนเด้อครับผม เลขล่างพี่ประกายครับพี่น้องปล่อยต่องวด ครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลข พี่ประกายครับ ก็มาเชียร์ก็ขอขอขอบพระคุณพี่ประกายเด้อครับผม เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพี่ประกายกันเลยครับ พี่ประกายครับ เก่ามาเชียร์สวัสดีพี่ประกายครับผม
สวัสดี จ้าสวัสดีค่ะ
ฝนตกบอกครับพี่ประกาย
ลงเม็ดหน่อยๆแต่ว่าอันบ่บ่บ่แห้งมันก็สิอยู่แต่ละแต่ว่าลงเม็ดขึ้นมา
อ๋อเมื่อกี้ได้ยินเสียงคือยังฝน
บ่เสียงเปิดโอ้ยเปิดแอร์เด้เสียงอันนั้น
<laughs> อ๋อ ครับ
เสียงไอ้ เสียงทีวีเปิดทีวี
ครับผม
บ่ได้เปิดพัดลมเปิดแอร์เป็นจังได <laughs> โชคดีว่า
โอ้ ได้แต่เฉียดอะพี่ประกายครับผม
เออโอ้ยเลขล่างมันวิ่งวิ่งได้อยู่แต่ว่าเลขบนไปเข้าสุดเต็ม
เสียดายโอ้ย
โอ้
แมนครับผมเลขบนเขาชุดเต็มศูนย์สามเลย
ย แม่นเออ
ครับ
เอฟ ซี เพิ่นกันเพิ่นเอาไปวิ่งลูดเพิ่นก็สิได้อยู่
ครับ
เลขล่างเออ
เลขล่างกับมา
กะ เลขบนไปเข้าสุดเต็มตัวเฮาบ่ได้จับแต่ว่าเฮาวางปักหลักไปอยู่พี่ก็ซื้อเก้าสามเก้าสี่ศูนย์สามสี่ว่าสิจับให้อยู่แต่ว่ากับปักหลักก็เลยเอาเม็ดเดียวเม็ดเดียวบ่เข้าซะแล้ว
ครับผม อ๋อ
เออ
พี่ประกายเล่นหมดเลยป่ะครับนี่
พี่พี่เล่นเบิร์ดพี่ตัดหาเด้ไอ้ไอ้สามสี่ห้าพี่ตัดหาว่าหาดับสิบหน่วยนั่นต่อหน่วยนั่น
ครับ
พี่ตัดหาออกพี่เล่นเก้าสามเก้าสี่ศูนย์สามศูนย์สี่
โอ้ใครอยู่
เออได้ได้อยู่ได้ศูนย์สาม
ครับ
แต่ว่าล่างได้วิ่งเก้าเก้าก็บ่ได้วิ่งหลายเฮาทุนหน่อยนะเออได้วิ่งกับซื้อเก้าสามกับเก้าหกกันนั่นล่ะเลขล่าง
ครับผม ครับ
เล่นหน่อยนะเออ
ใครอยู่ครับผมหมดบ่หลาย
เอ้ยเบิดบ่หลาย
น้ำเชี่ยก็จัดหนักอยู่
นั่นล่ะโอ้ย
ครับ
เออเอาไปเว้าหลายความดันมันสิขึ้นปูนบ่
<laughs>
ปูมันโดนว่าว่าไว้ว่าเขาเว้ายาวเว้าโดนความดันขึ้นใจท่านจังซี่โอ้ยเนาะก็อันเว้าให้ฟังเนาะเออกราบขอบคุณเด้อพ่อพ่อแม่แม่ที่เพิ่นร่วมบุญมาพ่อแม่
ครับ แม่นครับผม
เอฟ ซี นั่น
โอ้ครับผม
เออที่เออเฮาบอกบุญไปเฮาก็เว้ายาวแน่บัดนี้มาลัดตัดตอนเขาเลย
ครับ
เออไอ้เข้าเรื่องเลยเข้าเลขวิ่งเฮานี่ละเอาวิ่งล่างไปก่อนเนาะเออเฮ็ดแล้วล่างยังตะบน
เอาเลขล่างก่อนครับ
กะมุเอออนุโมทนานำพ่อพ่อแม่แม่เพิ่นโอนมาทำบุญนำเรื่อยๆอยู่เออ
อืม
เออถ้าผู้เพิ่นบ่อันเข้ามาเบิ่งบ่จำบ่ได้ก็สิทวนเลขบัญชีให้แล้วก็ไปเอาเลขวิ่งเลยเนาะ
ครับ ครับผม
เออ
ครับ
เอาผู้เพิ่นจะทำบุญมาเพิ่นก็ทับมานำอยู่นี่ อันเลขถือเพิ่นสิถือเลขนำละ
แม่นอยู่ครับผม
เออเพิ่นก็ทับมาอยู่
ครับ
เออโอนก็มาอยู่เสียสิทวนเลขบัญชีแล้วก็ไปเข้าเลขวิ่งล่างเขาเลยโอ้ยเว้าหลายๆพอความดันขึ้นเป็นจังซั่นจังซี่บอกว่าโอ้ยมาเบิ่งตัวเลขเขากระทนเนี่ยจักหน่อยนึงเนาะ
<laughs>
เอฟ ซีก็ได้
ครับ แม่นอยู่ครับผม
ก็เป็น เอฟ ซี ตัวจริงดอกก็ เอฟ ซี ตัวจริงเพิ่นบ่ความดันขึ้นดอกเพิ่นทนฟังได้อยู่
แม่น
โอ้ยเนาะ
แม่นหลาย
หลาย
เอฟซี ตัวจริงนี่เพิ่นชอบเสียงพี่ประกายเด้อครับผม
คนว่า
ครับ
เออเออกันละโอ้ยก็กราบขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ผู้เพิ่นมาคนตอบผู้บ่มาก็เห็นหัวข้อก็ข้ามผ่านไป
ครับ
เออเอาละโอ้ยจังเฮ็ดจังใดเนาะเฮ็ดเต็มที่แล้วได้แค่นี้
ครับผม
เออเอาติดทวนเลขบัญชีให้อันพ่อพ่อแม่แม่ผู้ลางคนเพิ่นจดบ่ทัน
ครับ
อ่าผู้เพิ่นอยากทำบุญมาเฮ็ดบุญหาแม่อันเว้าบ่เว้ายาวเออทำบุญหาแม่ครบรอบห้าปีกะผู้เพิ่นอยากร่วมทำบุญมากะ
ครับ
ทำมาสิบอกเลขบัญชีแล้วก็ไปเอาเลขวิ่งเลยนะ
ครับผม
เอออันไทยพาณิชย์
ครับผม ไทยพาณิชย์
สามหกหก
สามหกหก
สองห้าเจ็ด
สองห้าเจ็ด
เก้าเก้าห้าหก
เก้าเก้าห้าหก ครับผม
เออนั่นแหละก็เอาตามที่กันผู้เพิ่นอยากร่วมบุญมากกะทำมาเพราะว่าพี่ปิดไอ้วันที่ยี่สิบสิงหา
ครับ
เออพี่จะเมื่อสิบหกนะเออพี่จะกลับเดือนหน้าเออ
สิบหกสิงหา
นั่นแหละ เออไปเมื่อไปทำบุญวันที่ยี่สิบสามเออนั่นแหละ
ก็ซื้อพี่ประกายนี่นะครับผม บัญชีนี่ครับ
ไอ้ชื่อประกายใจบุญเนาะ
ครับผม
เออ ก็ตามอันนั้นบ่บ่ต้วนเพิ่นสิจดทันอยู่ดอกเฮาบ่ได้เว้าไว้เออ
ครับผม
เออเอาไปเอาเลขวิ่งล่างเลยเฮ็ดแล้วเลขวิ่งล่างแล้วก็จับให้สองคู่คือเก่าเออ
ครับ
เออวิ่งล่างสองงวดนี่
วิ่งล่าง
ว่างไว้หลักสิบสองเม็ดเดียวเหมือนเดิมชนตัวเดียวเหมือนเดิม
สอง หลักสิบครับผม
เออ มันนี่หลักหน่วยจะเป็นเลขคี่งวดนี้ F เอฟ
ครับ
ซี ไม่ต้องไปไปรูดหมดรูดใส่แค่เลขคี่
อืม จังใดก็จะเป็นคู่คี่เห็นไหมครับ
หนึ่ง หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้ามาตัวหนึ่งเออ
หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า
แต่ว่าบอยเขียนลงเบิดนะสิดึงได้ไหนแค่สองคู่นะบอกไว้แค่นี้นะ
ครับผม
เออจะจับคู่ให้สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
สองห้า
สองห้า
เออวงกลมใส่สองหนึ่งนี่
ครับ
เออดีละเอาไปซื้อลอตเตอรี่ไว้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ผู้เพิ่นติดตามเฮากะเอาไปซื้อไว้แต่ว่าถ้าแม่ว่าโอ้ย่านพลาดเอาใส่เลขคี่เบิดเลย
ครับผม
หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้ามาหนึ่งตัวถ้าสองเฮาบ่พลาดนี่คือตามโป๊ะโลดละงวดนี้
ครับ
<laughs> เออเพราะว่าหลักหลักสิบหน่วยนั่นละแต่ว่าเฮาไปปักหลักเก้ามันก็ไปเป็นหลักหน่วยแต่ว่าเอาสูตรหลักหน่วยมาเฮ็ดส้นสองสูตรนะจะส้นที่หนึ่งเออที่ส้นที่หนึ่งแต่ว่าอย่างน้อยเลขคี่ต้องมาให้เห็นไหมเออพี่ก็เลยตัวส้นที่มันส้นเก่ามันส้นสองงวดนี่เออ
ครับ ครับผม อืม
เอาสูตรที่เก้าสูตรสูตรที่ได้แปดกับเก้าได้หนึ่งกับสองงวดนี่มันไปหลุดสูตรสามกับหกกับห้ากับหกนั่นหลุดสองสูตรตัดทิ้งออกไปเลยตัวหลุดนะเอาพี่เอาแต่สูตรเข่าไปคือเก่าอืม
สุด สุดประกบสามกับหกนี่เอาเอาออกดีครับ
เอาออกเอาออกพี่บอกมาใจดิสูตรหลุดพี่เอาเฮ็ดแยกไว้ซื้อพี่เอาแต่สูตรเข่าเลขเด่นล่างพี่งวดนี้งวดว่าค่ะมันจะเป็นเก้าศูนย์หนึ่งงวดนี้เดี๋ยวสองสามสี่อ่า
อืม สุด ครับ
สองสามสี่แต่ก็มาส้นมาส้นอีกไอ้สูตรที่ได้แปดกับเก้ามาน้ำกันได้หนึ่งกับสองงวดนี้แต่ส้นสองเออส้นสี่สูตรคือเก่าอืม
ครับ อืม ครับ
ส้นสองตัวเดียวแต่ว่าหลักหน่วยนี่เป็นเป็นหลักของมันต่างหากที่เฮ็ดไว้แต่ว่ามันส้นมันส้นหนึ่งงวดนี่แต่ว่ากับค่าพลาดนะค่าอีกสูตรหนึ่งลดกับกันหาไว้น้ำแต่สินะเออแต่ว่าถ้าพี่ว่าเจ็ดมันดับมันสิดับบ่ก็ซื้อใส่เบิดกับบ่หลายกูได้ละหากูนึงเนาะเออ
นี่แหละครับผม ครับ เจ็ดดับล่างที่พี่ประกาย
คันเอาซื้อ ฮะ
อันเป็นสูตรดับล่างเจ็ดบ่ครับ
แม่นอันดับลากการโบกตัวมันเองนั่นละ
อืม
<laughs> ถ้ามันดับอยู่ครึ่งวันว่าหันเด้แปดบวกเก้านั่นละ
อ๋อ สูตรนั้น สูตรแปดบวกเก้าลืมครับผม
เออ เออเอองวดว่ากันกระดับอยู่อยู่ได้ล่ะ
เมื่อวังหัน
เออ
สามกับหนึ่งบวกเป็นกันเลขสี่ครับผม
เออ เออ นั่นแหละ
อ๋อ
แต่ว่าสูตรอันสูตรสูตรหลักหน่วยอันสูตรที่มันเก่างวดงวดเป็นหกเก้าสองก็เลยเอาสูตรนี้มาลองเฮ็ดเบิ่งมันได้ห้าแปดหนึ่งพี่เลยตัดเลขโคออกไง
ครับ
เออ แต่ว่าสูตรคู่คี่พี่แต่มันบ่หลุดมันจะเป็นเลขคี่บาดนี้เลขเขาได้เลขสองเขาต้องไปจับใส่เลขคี่
ครับ
เนาะเออ
ครับผมใส่เลขคี่
เอาเอฟ ซี เอาไปซื้อลอตเตอรี่เบิ่งอันผู้เพิ่นใจบุญเพิ่นก็โชคดีมันๆเนาะงวดหน้าก็สิได้หลายกว่าเก่าเนาะ
ครับผม ครับให้ได้โชว์ได้ลาภไปนำกัน
เออ
ถ้ามักวิ่งกับวิ่งครับผมมักประกบคู่ก็เอาเลขคี่นี่แหละครับพี่น้องเนาะประกบกับสอง
อ่า แม่น
ครับ
เออ เดี๋ยวจะสิไปเฮ็ดเลขบนให้พุ่นละไปใกล้ๆโค้งสุดท้ายเด้อเพราะว่าแม่ถ่าซะก่อนเอากากาซะก่อนเพราะว่าเลขสิบหน่วยเฮาเข้าหลักร้อยเฮาไปตัดทิ้ง
ครับ
<laughs> หาแล้วโตต้นปีมันบ่มา
ครับ ไปอยู่กำลังวันผมพี่ประกาย
เออ กำลังวันน่ะห้าศูนย์เก้ามาเบิด
แม่น
กำลังวันน่ะสิเอาลงอยู่บ่แต่ว่าก็จะฟ้าลงไปซักเอาตารางไปซะก่อนก็ได้
เอาล่อ ล่อบนละครับผมล่อพร้อมกับเลขเลขบน
แม่นแล้วก็เลขบนไปเลยเลขบนเฮ็ดแล้วไอ้สูตรที่ได้
ครับผม
สามสี่ห้าวางหลักหน่วยนั่นเฮ็ดแล้ว
ครับ
มาอีกคือเก่าละงวดนี้
โอ้ขอให้มา
<laughs> เฮ็ดไปแล้ว
ครับผม
แม่นเออ
รอคอยได้ครับพี่น้องรับชมกันต่อ เอาเก่ามาเชียร์ก็สิรบกวนพี่ประกายซ้ำนี้เด้อครับผม
จ้าให้เฮงๆรวยๆเด้อ
ขอบพระคุณพี่ประกาย ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาครับพี่น้องครับผม ได้มาแล้วเด้อครับผมครับ เลขวิ่งล่างตัวเดียวพี่ประกายครับ งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกสิบเจ็ดได้สองครับพี่น้องเนาะสองยืนหลักสิบเด้อครับผม แต่ว่าก็กลับไว้แน่ก็ดีครับพี่น้องเนาะครับอันพ้นก็เก่ายืนหลักสิบไปหลักหน่วยครับ แต่ว่างวดนี้กับบ่แน่ได้อครับผมเพราะว่าเพิ่นมีสูตรหลักสิบหลักหน่วยของเพิ่นครับพี่น้องเนาะที่ว่าแม่นๆคือกันครับ ตัวประกบจะเป็นเลขคี่ได้อครับพี่น้องหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าแต่ว่าเพิ่นให้เด่นแค่หนึ่งกับห้าครับผม ประกบคู่สองหนึ่งและสองห้าครับสองหนึ่งและสองห้าถ้าพี่น้อง เอฟ ซี มักเลขคี่ตัวอื่นก็ลองประกบได้เด้อครับผมว่าว่าจะเป็นสองสามสองเจ็ดสองเก้าจังซี่ครับผมครับเพิ่นเน้นไปที่สองหนึ่งเม็ดเดียวครับ เอาสำหรับเลขบนก็คอยมาตามกันต่ออีกครับพี่น้องเนาะครับสำหรับอ่าที่พี่น้องที่จะร่วมทำบุญกับพี่ประกายก็ตามที่พี่ประกายได้บอกบัญชีไว้เด้อครับผมครับนี่ครับพี่น้องเนาะเอาถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้องพี่โชคดีถูกหวยและเงินไปนำกันเด้อครับพี่น้อง สิบหก กรกฎาคม หกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ